หนานอุ่นครับอยู่ก่อนหนานอุ่น
โอ้ส่งของมาอย่างนี้นะฮะเป็นปุ๊กเป็นพวงจะได้เนี่ยอืมอืม
ฮะ โอ้อยู่พอดีแต่
โอ้ไอ้เป็งที่มาอย่างอืม
เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อัน อะอย่างก็ เขา ผมเขาเนี่ยสามคนเนี่ยที่มากันเนี่ย
สวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีไหว้พระเนอะอืม
ไอ้ก้อนเนอร์ ครับ
เนี่ยจะมาจวนหนานอุ่นนะ เขาไปเสาะ เสาะเนี่ยอย่างนั้นให้มันเกิดประโยชน์กับชาวบ้านชาวช่องอย่างพ่อบอก
ก็หูแล้วนะเนี่ยอย่างที่รู้ประโยชน์มันมาล้อมมันว่าอย่างไรมันมีประโยชน์อย่าง
บัดเดี๋ยวนี้ อัน อันอุ้ยอ่ะ เปิ้นว่าปู่ปันเป็นผีโพงเลยนะหนานฮู้ก่อ
อืม สู่ไป ไปไปปักปั๊มเพิ่นก็อืมของอย่างนี้มันปักปั๊มกันมันผิดกฎหมายนะไอ้เป็ง
โอ้ผมหูแล้วก็บัดเดี๋ยวเนี่ย อันบ้านเนี่ยเขียวกับไฟไหม้ไปนะนะบัดเดี๋ยวนี้ไปอยู่กับเมียผมพูดนะ
เอ
ย้ายไปอยู่กับลูกมันพูดนะบัดเดี๋ยวเนี่ย
ออ๋อ
คือ
อย่างเงี้ยจะไปแจ้งทางการก็ว่าอย่างไร
คือจะอี้น่ะนั้น
ก็นะ เออ
คือจะอี้น่ะเรื่องของเรื่องนี่คือผม มันแต่เจ้านี่เนาะ
เออจะหื้อนานไปแจ้งผู้หลวงก็จะได้เขาจะไปด้วยกันก็ว่าอย่างไงนี่
เดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันไอ้หนานฟังผมก่อนฟังไอ้ก้อนก่อน คือแต่เจ้านี่น่ะน้องเอ้ยโดนผีเข้าเนาะ น้องเอ้ยโดนผีเข้าลุงก้อนเออลุงก้อนน่ะลุงลุงปั้นก็ว่าอันผีอุ้ยเขียวเอออุ้ยเขียวเนี่ยเฮ้ยอ่ะ อุ้ยเขียวเป็นผีกะอ่ะ เนาะ ตดไปก็ตดกันไปก็ตดกันมาอุ้ยเขียวก็ว่าอัน อันลุงปั้นเนี่ยไปเผาบ้านเปิดนี่แหละ
โอ้อย่างนี้มันต้องพิสูจน์เนอะบันเนอะอย่างนี้เนาะอืมมันต้องพิสูจน์เนอะอย่างนี้
ผมก็น่าว่าจะมาจวนอัน
เออแต่
ไอ้เป็งฐานะที่คิงมีคาถาอาคมกิลองว่ามาล้อเป็งอย่างเงี้ยอย่างไร
โอ้ผมบ่เอาผมบ่ยะผมผมบ่อยากจะเป็นโต้เป็นตากำลุง
โอ้ไอ้นี่ได้นี่ก็ตัวมี
เอาเฮ้ยลุง เฮ้ยลุงนานนะกันเนี้ยฮะ
ขยาปัญญาปัญญาจะได้
โอ้บ่เอาบ่เอาคือคนบักเก้าบักแก่นะเนี่ยเออ
เจอลุงด่านยาเอ
เนี่ยถ้าจะ
กับไอ้หนานนะกะ
เออเอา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 อีดีกว่าเนาะเออ
ครับ ถ้าจะพิสูจน์นะผมว่าไปปิ้นคันใดบอกเนาะ
เมื่อ เมื่อคืนนี้นะ ประมาณสักเขาก็ซุ่มพ่อเนาะสักเที่ยงคืนกาอีนะ
ครับ
เออสักเที่ยงคืน อัน คือละอ่อนเขาไปอันช่องว่าปู่ปันมีหันก่อ
ครับ
ถ้ามีเกิบปู่ปันมีหันเขารอก่อนรอปู่ปันมัน พอปู่ปันไปแล้วเขาก็ก้อยปีนข้างใด เขาลองพอซุ่มพอ
ครับ
เนาะเอาอีบอก
โอ้เนี่ยเนี่ยสำดีสำดี
อืมมาเขาจะได้รู้แล้วว่ามันเป็น ผีก็บอกเป็นผีก็จะได้หูกำเนียกกันเนาะ
ครับ
โอ้เป็นคันใด
โอ้
เอาตกลงเอาอย่างอี้ก็แล้วกัน
เอ้ย
ดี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 
ตามที่พ่อนานว่าเนี่ย
เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวพ่อนานจะเป็นคนปิ้นเอง
เอาปะนั้น
ครับผม
เช็คคาถากำกับเออเนาะ
ครับ
เอาเอาคืนนี้เลยเนาะปะนั้นเนาะ
เออเอาอย่างอี้อืม
เอาเบิดคืนนี้แล้วก็
เออได้กะอืมเอาบืนก็เลยบืนเลยบ่ต้องลีรอรอลิงรอเรืออย่างสักอย่างอ่ะเอาให้บืน
บึดบึดเลยนะกันเนาะ
เอา
จัดการเลยจัดการ
ครับ
แอน
<laughs> จะได้หูกำเนี่ยเนาะอืม
โอ้
จะได้หูกำเนี่ยเนอะ พวกไปด้วยเป้งกินน้ำกินท่าให้ก่อน
โอ้ไปนะเดี๋ยวผมไป
เนาะ เตรียมเจ้าหมูเจ้าจุมสู่ดีๆ
พอพอเป็นมาอยู่บ้านกัน แต่กิ๊กกันเหี่ยวใส่ซีนไปการละซอซีนเปลี่ยนอยู่ละ
อ้าวไอ้รถไปแล้วเด้อ ลุงหนาน
เออ
เออโชคดีเดี๋ยวไปปะกันบ้านไอ้เป้งปุ่นนะ
เออ
ครับ
พ่อพ่อไอ้
อืมเดี๋ยวปุ่นนะก็จะไปฮะนะ
อืม
ไอ้แสงกันไปไหนได้ไปไอ้แสงอะ
รอมืดมืดค่ำๆเขาก็ดำเนินการเนาะอืม
ครับครับ
อ่าโชคดีโชคดีเนอะโชคดีมีใจบื้นปะกันเนอะบ้านไอ้เป้งนะ
ครับผม ครับ
อืมไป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 อืม
ไปสุเขาปิ้งปะ
กระเดียวก็
ฮะ
กระเดียวก็ไอ้เป้ง
เฮ้ย
ไอ้แสงนี่นะมันตึ้งมาแล้วมาหายนะเขากะ
ใจทำไม
ผมโจรมันมามันมันลักมันลักหนีไปในหมู่
แล้วมีไหนเฮียไอ้แสง
เออ มันแบบมีนี่เหรอ
โอ้
ที่มีนี่
บ้านี่ยังได้ฮะ
เออแล้วก็เขาสองคนนะกะ
โอ้โหยิงหัวเฮียดิก้ามีไหนน่ะ โอ้
แล้ว
เออน่ะปุ่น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 
ใส่ไปบ้านไปบ้านน้องเอ๋ยไปนะผมว่าเนี่ย
ปุ่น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 ตนไปเลยไปเลยลดเลย
มาเพ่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 
เออน่ะเนาะ
เอ
ไปเลย
๊
โอ้บ้านี่
ก้อนอย่างใดขจายมาเพ่มาเพ่ขจายขจายขจาย
อ่าบอกแล้วไอ้
ถ้าเป็น
แสง
เฮ้ย
มันใส่ลายผมนะขอประกอบวัดหัวมันก็มาเอ๊ะไอ้นี่อย่างไรนี่
อะไรไอ้ห่าเนี่ย อะไร คิงหยอกหน้าผาใครอย่างละ
ปาปี้บ้านอะไรกันเนาะ
ไปไปไป
เออ
พ่อหลวงพูดว่าได้ไอ้เป้ง
เออ
ป้าหนานเพราะว่าแหมบืดนะเพื่อจะป้าป้ากับพี่ปิ้นคันใดหรอส่วนเขาจะไปแต่กับเจ้ากันก่อน
โอ้ไปกะไปกะไปกะเขาแค่หันลูก
ไปพอเนาะ ก็ค่อยหันเหมือนกันนะ
เออไปพอทุกกันนะกะว่ามันแตกก่อนนะกะ
ปนาน
กันผีโพงไปตัวเนี่ยนะ
ปนานเพิ่นว่าเพิ่นมาปนานเพิ่นว่าเราก็ลุงปันลงเฮียนไปก่อน
นั่นน่ะ
อืม
อืม
เขาบอกลุงปันลงเฮียนไปก่อน แล้วอันหาจะขึ้นไปอยู่บนบ้านน้องล่า
อันอันเราก็ต้องไปพกมันตั้งแต่
เปิ้นคันใด
แล้วไปอยู่หาตายอยู่บนห้าน่ะ
หัวค่ำหัววันนะกินข้าวแรงแล้วเราก็ไปพกมากันเนาะ
ก็ผมกลัวนะไอ้เป้งผมกลัว
โอ้ อยู่ลุ่มนี่ก็ไอ้ก็อยู่เหรอ
ผมขึ้นไป เอออากะ
เออ
แต่เนื่องจะคือผมอยู่เฝ้าบนอยู่อยู่บ้านน้องล่าเอ๊ะ
ว่าไปเลย อ๋อจะรอนตอนสาวเนาะ
โอ้เขาก็อยู่ลุ่มพกพ่อมันพุทธกาเขาไปอยู่บนยังไอ้ก้อน
ไอ้นี่
ชิงก็ไปอยู่แต่หาบนบุตรไอ้เปงพุทธกา
เออ
ลุ่มพุทธกาเออไปเจ้บน
ไอ้นี่ก็พอละดิ
<laughs> เออลิ้นมันปั้นกันนะปะ
ไปไปไป
ปะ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 อู้นักปักยอดเจ้าขยันมาเว้ย
โอ้ยหนอ
สู่เขา
ไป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 
เออ